กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ คือหนูได้เห็นทะเลหมอกสวยมากค่ะ ก็เลยอยากได้ข้อคิดจากพระอาจารย์ค่ะ
สิ่งที่เป็นอุปสรรคของแสงเดือนแสงตะวันก็คือเมฆหมอก ชีวิตของเราก็เหมือนกัน สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็ได้แก่สิ่งที่เรียกกันว่าเมฆหมอกของชีวิต อุปสรรคทั้ง5ประการได้แก่ 1. การวางจิตเอาไว้ผิด คือการมีจิตคิดชั่ว 2. การคบคนเลวเป็นมิตร 3. การตกอยู่ท่ามกลางอบายมุข 4. การมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง และ 5. การตกเป็น นักเลงสุรา นักเลงหญิง นักเลงการพนัน คนที่ตกอยู่ท่ามกลางเมฆหมอกของชีวิต ไม่ต้องทำนายก็รู้ได้เลยว่าในอนาคตอันใกล้เขาจะกลายเป็นคนที่เสื่อมจากความเจริญอย่างแน่นอน คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ เมฆหมอกของชีวิตเป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการสร้างของเราเอง ถ้าเราอยากกำจัดก็ต้องลงมือกำจัดด้วยตัวของเราเองกำจัดได้เมื่อไหร่ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตก็จะดีขึ้นมาทันตาเห็น
กราบนมัสการขอบคุณค่ะพระอาจารย์